โอ้ยอะไรยังก่อน หุยหมดแล้วชิบหาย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 แล้ว มากกว่านี้คงเป็นไปไม่ได้ มาครับเฮ้ยด่านนี้
ป่าหลบภัย
การกลับมาเล่นในรอบ15 ปีก่อนคริสตศักราช
อะไร
ปั่นครับปั่น
ปั่นสามปั่นสามปั่นสามของครบ
แบบเร็วเกิน เฮ้ยลิน
ไม่ปั่นไป
มิยาซากิอยู่ทางซ้ายเรา
ไหนลูก ใช่หรอใช่มันมา
ใช่ใช่ ทางใครทางมันแล้วกันนะทางเนี้ย
แน่ เอาแล้วมาเอากูเฉยเลยเราฮัลโหล
เขามีอันนี้ปะเขามีดิเขามีอะไรวะ มีไอ้นั่นอ่ะไอ้นั่นอ่ะไอ้เวลาปั่นแล้วมันแบบมันช็อตอ่ะ
ดูนะ
ใช่ ที่แฮฟลูน
ก็ผมอ่ะ
เขาอยู่ไกลมากใช่
เขาอยู่ผมบ้านฟ้า
จะเสร็จจะเสร็จจะเสร็จ
ครับ
เพื่อนมาปั่นเร็ว เพื่อนมีสปินแน่เลยอ่ะเพื่อนไม่วิ่งไอ้ตาแก่วิลเลียมมีสปิน เสร็จแล้วหนึ่งเครื่อง
สวยครับ อ้าวชิดโดเต็มหลังเกือบโดน
ทำไมแมปมันสว่างจังวะ
ไม่รู้อะ
มันของการสว่างไหม
สว่างมาก
ใช่พี่คิดว่ามันสว่าง
สวย1,000 แต้ม อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผมทั้งวันทั้งชื่นชมมาสมใจ
ไม่ไหวบอกพี่ไปเทรดให้ดีกว่า
อ้าว
อุ้ยไม่ทันพี่ขอโทษ I'm so sorry
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วก็เอาเพื่อนเอาเพื่อนน้องมีลูกเอง
ได้เฮ้ย
ไม่นะ
เฮ้ย ไอ้เชี่ย
แซ่บ
ไม่แสบเอ้ยถอนเสาสวย
เพื่อนถอนเสาเพื่อนถอนเสาเอาเรื่องเออดินดินดินจะลิน
อุปการการช่วยชีวิตครั้งนี้เอ้ยเสาข้างหน้า
จะลิน ไม่ทัน
ชิบหายแล้ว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 
มันได้ยินเสียงเพื่อนแตก
พี่ก็ลืมว่ะว่าพี่มีไฟฉาย
เรียบร้อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ต้องดึงเรา
เพราะพี่ไม่มีบอลเธอ
พี่ให้ก่อนหนึ่งแต้ม หุย โหกลับไปช่วยไม่ทันเลย หุยจันโอชาลงมาแล้ว
รีบมาแล้ว ดวง
ณจุดนี้จันโอชาถึงกันล่วง อันนี้คือบ้านอะไรอ่ะบ้านฟ้าเหรอ นี่บ้านฟ้าเปลี่ยนไป
ใช่ใช่
อุ้ยชิบหายแล้ว
เอาแค่แขวนสอง
อุ้ยเขาเกมเร็วมาก
หนึ่ง พี่ไปช่วย แม่แม่นะน้องน้องพี่ชโนชา
เขาโยนเกมอ่ะ
อ้าว อ้าว ไอ้เด็กเหี้ย ประตูอีกเนี่ย
ทำไมกันนะทำไมกันนะ อุ้ยแต่ฆาตกรเขาเฝ้าจริงจังกันนะ
ตอนจาก
จริงฆาตกรเฝ้ามาก
อาฮา
อุ้ยเขาจะกลับมาแขวนดูทรงละ
ให้แขวนนู่นก่อน
เขากลับมาแล้วเขากลับมาแล้วไป
ทำไมเรากลับมา
เฮ้ยพี่ขอโทษเฮ้ยเหี้ยพี่ขอโทษ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยโอ้ยเหี้ยมันฉายจะทำไม
แบบ
มันไม่แสบตาเลยวะ
ลินมาสองอย่าง แง่ ดึงน้องแล้วก็ดึงน้องก่อนก็ได้
พี่ขอโทษ พี่ขอโทษพี่ไม่ได้เล่นนาน
<laughs> ไม่เป็นไร มาดึงน้องมาดึงน้อง
กำลังไปพี่กำลังไปพี่กำลังไป พี่ขอโทษ
ไม่เป็นอะไร น้องก็ไม่เล่นเซอร์นานเหมือนกันแล้วเจอลินได้เจอจูโคตรยาก มาโยนเกมไหม
อุ้ย
อุ้ย
เอาใครเอาใคร เอาพี่เอาพี่
เอาพี่เอา
โอ้โหโล่งจัดจัด
เอามีแตงหลังไปเลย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 ดูเองก็มีไปเลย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  ลงมาซ้ายขวาหน้าหลัง 78 90
ยังก่อน อุ้ยโอ้โหไดฮาร์ดไม่ทัน โอ้ย เอือพี่เสร็จแหลกสวยครับสวยตามละตามละ
ไม่นะ
<laughs>
อุ้ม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  โดนเนาะ
สวย
ไม่ทันหมดพอดี ไม่หมดพอดีตอนมันอุ้มเลยอะ ไม่นะ
เราจะทำเช่นไรดี เพื่อนไม่น่ามาช่วยแล้วแหละเราจะทำการดิ่น เราจะทำการดิ่น ดิ่นไม่โดนเอือ เพื่อน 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 เพื่อนต้องมาแล้วแหละ เพื่อนมา สวยสวยเพี้ยน สวยเพี้ยนเพี้ยนสวย เนี่ยโทเทมไฟ ชิบหายแล้ว กลับแหล่งเดิมดีกว่าเรา อุ้ยโอ้โหไม่ทัน ตาย ฮัตนี่ไงล่ะ แสบตาเพียงหนึ่งสเต็ป สวยเพื่อน โอ้ยอะไรยังก่อน อุ้ยหมดแล้วชิบหาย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 แล้วเอ้ย ทำดีได้แค่นี้แหละจริงๆมากกว่านี้คงเป็นไปไม่ได้ ไปสู่สุคตินะลูก
ไม่นะ